เราพามาแคมปิ้งที่ใจกลางเมืองกรุงเทพ
เสียงอะไรอ่ะ
เป็นชาวซุ่ม ไม่ได้ซุ่มผู้หญิงนะซุ่มผู้ชายด้วย
君の虜になってしまえばきっと。
สวัสดีครับชาวเที่ยวเตร่นะครับผมวันนี้มาอยู่กับพวกเราปั๊มและปาร์ตี้นะครับผมเรามากัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
มามาแคมปิ้ง เราพามาแคมปิ้งที่ใจกลางเมืองกรุงเทพ
เรามา อ้าวแล้วไม่อยู่เขาใหญ่เหรอ
ไม่ได้อยู่เขาใหญ่แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะพาสายคาเฟ่เนี่ยมาเอาใจมันเป็น
feel camping เลย
ชื่อร้านว่า
Healing Cafe ค่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
ผู้ใดวะ
ยูริไฮเพื่อน
ไอเพื่อน
อยู่ในนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
มากันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ชุดเหมือนนอนมาตั้งแต่เมื่อคืนนะ
เออกูกินหมูกระทะเสร็จก็นี่แหละ
<laughs> กินหมูกระทะเสร็จปุ๊บนอนค้างที่นี่ต่อตื่นเช้ามากินคาเฟ่แล้วค่อยกลับบ้าน
นอนได้เลย ใช่
คาเฟ่มีกาแฟขายไม่ใช่หรอ
จริงๆเนี่ยก็คือช่วงเช้าเนี่ยที่นี่เนี่ยเขาก็จะขายเป็นพวกกาแฟตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็นเนี่ยช่วงสี่โมงเย็นเนี่ยร้านปิ้งย่างหมูกระทะเนี่ย
ใช่
ก็จะเปิดให้บริการช่วงเย็นก็คือชื่อร้านว่าถึงเนื้อถึงตัว
ตัว
ก็เป็นคาเฟ่บวกหมูกระทะลอยๆอ่ะ
เออคือกินกาแฟเสร็จช่วงแบบกลางวันตบท้ายด้วยตอนเย็นต่อด้วยหมู
นะ
ก็คือทั้งวันอยู่ที่นี่ยาวเลย
กระทะ ได้เลยแล้วก็นอนที่นี่ได้ด้วย
มีห้องน้ำด้วยนะข้างใน
แล้วก็
เฮ้ยมึงไปถามเขาก่อนเดี๋ยวเขา เราขายของไอ้ชอบขาย
เห็นเห็นเป็นโซน outdoor camping อย่างเงี้ยเขาก็จะมีโซนด้านในที่เปิดแอร์
มีแอร์ให้
เออ ใครกลัวร้อนก็เข้าห้องแอร์นะคะ
แต่ว่า แต่ว่าสำหรับสายที่ชิคๆชอบมาคาเฟ่แล้วถ่ายรูปลง
เออถ่ายรูปปังปังแน่นอนอ่ะ
อินสตาแกรม สวยๆหรืออะไรเงี้ยผมแนะนำเลยว่าไม่ต้องเดินทางไกลเนี่ยถนนเชื้อเพลิงสองมาถึงได้เลย
ใช่ แสงดีด้วย
แถมกาแฟอร่อยอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราให้เขาแนะนำเลยดีกว่าว่ากาแฟเขาเนี่ยมีอะไรเด็ดบ้าง
ใช่คนเริ่มเยอะแล้วปะ เราไปต่อคิวกันปะ
เอาละครับสำหรับตอนนี้เนี่ยเราก็มาหาบาริสต้าเคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่บาริสตี้ปะ
สวัสดีครับ
อันนี้บาริสตี้เอา
เออบาริสตี้เออ ชื่อเบสตี้
อันนี้เป็นเพื่อนของพี่ตี้เขา
เบสตี้แล้วก็ท่านนี้
คุณสมายครับ คุณสมายครับ
ไอ้ยา เราก็จะมี signature อะไรบ้างที่อยากให้เคนแนะนำหน่อย
ตอนนี้ถ้า signature ถ้าคนไม่ทานกาแฟเราก็จะมีเป็น Campfire โกโก้ครับ จะเป็น black cocoa
อืม
top ด้วยฟองนม แล้วก็โรยวานิลา crumble แล้วก็มีเผามัชเมลโล่
อืม
หิวเลยอ่ะ
ลงไปวางบนแก้วครับผม
หิว
แล้วก็จะเป็นพวกน้ำโซดา ตัวแนะนำของเราก็มี Healing Beach จะเป็น Blue Hawaii top น้ำฝรั่งครับ ก็จะได้สีความเป็นทะเล
ไอ้ยาเขาก็จะมี concept ของเขาแต่ละแก้วออกมาแต่ว่าเดี๋ยวของผมเนี่ยผมอาจจะขออนุญาตสั่งเป็น
ใช่ครับ
drip
ครับผม
อันนี้ drip อะไรนะ drip ซันโตสเหรอ
ใช่ครับ ถ้าเกิดสำหรับคนชอบไม่เปรี้ยว ก็แนะนำเป็นตัวนี้ครับจะออก nutty nutty หน่อย
แล้วพี่ตี้
ของเราขอลาเต้อาร์ตสวยๆนะคะ
ได้เลยครับ
คุณนี่เอาอะไรเพิ่ม
ไม่เออ
โกโก้
มึงต้องอันเมื่อกี้เลย
อันเมื่อกี้ว้าวมาก
ได้ครับ
แล้วก็อยากจะให้คุณเคนเนี่ยแนะนำเพิ่มว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากกาแฟเนี่ยมีอะไรอีก
ขนมปกติเราก็มีสโคน banana bread ครับ แล้วก็มีทาร์ตพวก
อือฮึ
lemon tart chocolate tart สตรอเบอรี่ทาร์ต
อืม อืม
บราวนี่อะไรแบบนี้ใช่ครับ
และหมูกระทะนี่คืออะไรยังไง
มันจะเป็นเวลาควบกันนิดนึงหมูกระทะจะเริ่มสี่ครึ่งปิดประมาณห้าทุ่มทีเด็ดด้วยครับหมูกระทะ
สี่ครึ่ง จริงอ่ะ
อ่าต้องมาลอง
เราโดนแล้วอ่ะ
ชื่อแบรนด์นะถึงเนื้อถึงตัว
ถึงเนื้อถึงตัวครับ
แต่ว่าคาเฟ่นี่ก็จะปิดหกโมงเย็น
ใช่ครับ
อ๋อมันจะมีเวลาคาบเกี่ยวกันอยู่ก็จริงๆถ้ากะเวลาดีๆนี่ก็คือมากินคาเฟ่ต่อหมูกระทะได้เลย
ใช่ ถูกต้องครับ
จริงๆส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมาแนวแนวนี้
ประมาณนั้น
ใช่
แล้วก็นอนนี่ต่อได้เลยปะ
นอนในรถบ้านก็ได้ครับ ได้เลย
อ่าได้เดี๋ยวลองให้คุณคุณเคนลองแนะนำดูลองทำดูว่า
ได้เลยครับ
เป็นยังไงบ้าง
ได้เลยครับ เดี๋ยวจัดการให้เลยครับ
อันนี้เราก็จะเป็นเครื่องตวงเครื่องชั่ง
ถูกต้องครับ
พอ drip เนี่ยมันก็จะมีความละเอียดอ่อนเรื่องกรรมวิธีในการทำบดเมล็ดน้ำหนักเท่าไหร่
แนว
เฮ้ยแต่ชอบ feel การกินกาแฟแบบนี้นะเหมือนแบบเหมือนอยู่ต่างจังหวัดมาเที่ยวเล่นกับเพื่อนอะมา camping อะเออ
ใช่แบบนั่งอยู่บาร์ชายหาดนะฮะ
จริงจริง
ได้สอง feel ได้สอง feel
ใช่ใช่ได้ของ feel
ตรงนั้นไปตรงเป็นโซนเขาหน่อย
จริงๆแถวสายถ่ายรูปมันน่าจะชอบมากเลยนะ
นี่เล็งไว้แล้วมึงจะมาถ่าย
แฟชั่นใช่ไหม
ถามแอบถามไปแล้ว
แบบเหรอ
จริงๆคำว่า healing นี่มาจาก heal นะ H E A L healing and chilling ก็เลยมาเป็น
เออ อ๋อ
healing
ที่มาที่ไปก่อน
ใช่แบบบำบัดฟื้นฟูจิตใจเสร็จแล้วเราก็ชิลต่อได้เลย
อยากถามก่อนว่าเริ่มต้นจริงๆมาทำบาร์คาเฟ่ได้ยังไง
คือเพื่อนที่เขาทำหมูกระทะเนี่ยเขาชวนบอกให้มาช่วยทำบาร์น้ำให้หน่อย เราก็เออเราก็ชอบอยู่แล้วทำบาร์น้ำอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยมีจังหวะเข้ามาทำอยากแนะนำแบบคนทำงานแถวนี้หรือใครแบบว่าง
เข้ามา
เออแต่ location มันดีนะตรงเนี้ย
ๆใช่แถวนี้ คนทำงานเยอะ ก็เลยแบบอยากมาพักเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ที่ที่สำคัญก็คือเมื่อกี้ได้คุยกันก่อนเบื้องต้นนะเขาบอกว่าไม่มีวันหยุดเลยนะ
ไม่มีครับใช่ครับ
เปิดเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
เปิดทุกวัน
สิบโมงถึงหกโมงเย็นแล้วคุณแม่เป็นไงบ้างคุณแม่
แม่ก็มาค่ะ
เนี่ยแหละคุณแม่เนี่ย <laughs> สองแรง
สองแรง
อ่าใช่
มาช่วยด้วย
แรง
ส่วนมากเบสทำไงช่วยรับออเดอร์
เบบี ช่วยรับออเดอร์แล้วก็อบขนม
หลายคนอาจจะจำไม่ได้นะ
ไม่
งานแต่งงานก็ไป
ใช่
ที่ล้อ
ไปไปรับดอกไม้อยู่
ยูริชอบล้อ
วันนี้มีมีน้องอยู่ในท้องอะนะคะ มารอตัก
เจ้าบ่าวเจ้าสาวประจำที่ได้เลยนะครับ
เออ เห็นไปรับดอกไม้อยู่
นี่ให้คุณปั๊มดมก่อน อืมนี่เป็นบราซิลซานโตสของเรา
หอมไหมหอมไหม
อืม แต่กลิ่นมันเข้มข้นมากเลยนะ สายคาเฟ่นี่ต้องพี่ตี้เลยนะ นางถึงขั้นซื้อเครื่องทำกาแฟแบบจริงจังมากมาไว้ในบ้าน พอทำไปได้สักสองสามเดือนเริ่มบอกแล้วว่า เอ้าทำไมไม่ทำหัดทำเองบ้าง แรกๆบอกว่าจะทำให้ตลอดเลย หลังๆบอกมึงมาหัดทำเองบ้าง
หลัง
ไม่ไหวแล้ว
ดริปไหมฮะปกติดริปไหมอยู่ที่บ้าน
ดริปไม่เป็นคือยังไงหรอ มันต้องแบบ
มันต้องชั่ง
รอให้แบบ
ก็ต้องชั่งใช่
ต้องชั่ง
ดูปริมาณน้ำอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ไหมต้องเป็นคนใจเย็นนะเนี่ย
แต่กาแฟดริปเนี่ย มันก็จะไม่ได้แบบว่าเข้มข้นเหมือนเครื่องมาก
ใช่ครับมันจะบางๆกินง่ายๆอย่างจริงๆของเราก็มีเนี่ยตาก
มันจะบางๆกินง่าย
anaerobic ก็จะเป็นกาแฟหมัก มันก็จะได้กลิ่นแบบเหมือนกับผลไม้สุกผลไม้สุกงอมเป็นแบบ
สมูทตี้หน่อย อืม
fruity fruity มันจะแบบให้รสชาติเหมือนแบบน้ำสับปะรดอะไรอย่างนี้ครับ
อืม เป็นไงกับเสียงนกร้องเข้ากันไหม
ได้มากเลย
คือถ้าหน้าหนาวเนี่ยต้อง feel ดีมากเลยนะ
ต้องดีมากอ่ะ
คือตอนนี้มันหน้าร้อนอยู่ คือภาพแสงอะไรเนี่ยมันสวยหมดเลยแต่ว่าอากาศมันยังร้อนอยู่นิดนึง
บอกได้เลยครับขนมครับไปเลย อ่าเสร็จแล้วดริปเดี๋ยวให้คุณคุณปั๊มชิมแบบร้อนก่อน
มา drip เสร็จแล้ว แล้วแล้วอะไรคือ drip เย็นอะไรคือ drip เย็น
เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะน็อกเย็นให้คุณปั๊มที่คุณปั๊มสั่ง
มีน็อกเย็นด้วยเหรอ
ใช่
อุ้ย
อ่าครับ
อันนี้สโคนมาแล้วนะครับ เขาบอกว่าแยมเขาเป็นแยมทำเอง
homemade ใช่ปะเออบลูเบอร์รี่นะคะ
homemade มันก็ชิวๆดี กิน
อ๋อ
อันนี้เป็นเล็กเอ้ยช็อก
ง่าย อุ้ยอันนี้อันนี้ดูดีอ่ะ
จริง
ช็อกโกแลตทาร์ตครับอันนั้น
อะไร
ดูดิ ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
จริงๆด้วย
ช็อกโกแลตทาร์ต
น่ากินมากอะกินได้เลยปะ อันนี้เค้ก
กินเลย
แนะนำให้ยกดื่ม
กล้วยหอมใช่ไหมคะ อันนี้ต้องยกดื่มใช่ปะ
ใช่เพราะว่าจะได้ crumble ไปด้วย
อืม ซินนามอน
ถ้าคนที่ชอบก็จะ ปลื้มมาก
เฮ้ยอันนี้อร่อย
ว้าวเหลือลาเต้อาร์ตใช่ไหมจ๊ะ
ใช่เลยครับ
งานดี ร้านคาเฟ่ส่วนใหญ่อะบางที่อะเขาก็ไม่ค่อยแบบว่า มีเนื้อที่ให้เยอะมาก หรือว่าที่จอดรถอะไรเงี้ย ที่นี่เขามีพร้อมหมดนะ ข้างหลังเนี่ยทางโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นที่จอดรถไว้ แล้วก็ พื้นที่ให้นั่งเนี่ยมีเยอะ ถ้าสมมติว่ากลัวร้อนเนี่ยข้างในเขาก็จะมีห้องแอร์อยู่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าครบครันเลย แล้วก็เมนูมีให้เลือกหลากหลาย
อ้าวเสิร์ฟเลยไปนี่มาแล้ว
นี่
ดูไหมดูไหม
เก็บไหมเก็บไหม
เว้ย กินกับเค้กกล้วยหอมอ่ะ ฟินเวอร์แน่นอน
ขอลองชิมหน่อย
ทำรูปอะไรได้บ้างอะคะ อันนี้คือรูปหัวใจ
ได้หมดนะครับ
มังกรพ่นไฟ
รูปหมาโพนี่ทำได้ปะ
ต้องฝึกฝน
กูเวอร์ไปปะวะ
เขาบอกว่าได้หมดขอให้สั่งมาเถอะ อุ๊ยอร่อย
อะไรหรอ
เขามีร้านอาหารของเขาด้วยนะ ไม่ใช่แค่คาเฟ่อย่างเดียวนะ
ใช่ครับ
ร้านชื่อร้านอะไร อยู่ตรง
หมายถึงร้านโดยส่วนตัวผมเหรอ Uncle and Friend
ใช่ใช่
ร้านลุงฮะ
ครับ ใช่ร้านลุงอยู่ที่แถวเสาชิงช้าครับแต่อย่าลืมแวะมาทานหมูกระทะที่นี่ก่อนเ
ดี
อืมอืม
อืมต้อง
พราะว่าเป็นพรรค
อืม
มาต้องมา
พวกกันเหมือนกันครับ
อยากมากเลยเนี่ย
สุดยอดเลย
น้ำจิ้มคือทีเด็ด
ใช่น้ำจิ้มพวกเนื้อพวกหมูอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหครบเลยใช่ครับ
เขาทำเอง คิดเอง
เฮ้ยไหนน้องชอบอะไรบ้าง
ขนมก็เค้กกล้วยหอมไง
เราชอบอันนี้อันดับหนึ่ง แล้วก็รองลงมาเป็นอันนี้
แถมแถมแถมไอติมเชอร์เบตสตรอเบอรี่ให้ลองอ่าแก้ร้อน
ขอบคุณมาก
ยูริเอาอะไรดีครับ
แกะเลย
มีส้มไหมเห็นส้ม
ส้ม
ไม่มีมียาคูยาคูปีโป้
มีแบบว่า เอายาเอายาคุกปิโป้
ยาคูปีโป้ได้ครับ
กับกับผู้ชายอย่างเราผู้ชายสีชมพูครับ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup.
ดูนี่ชวนคุยหน่อยได้ไหมครับ แม่งแดกอย่างเดียวเลยไม่พูดเลย
เป็นไงครับยาคูปีโป้ใช้ได้ไหมครับ
อร่อย ยาคูปิโป้อร่อยมาก
จริงเหรอ
จริง
ของเราเราอะ
อร่อย
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าชิมนะครับ เรียกว่ายัด อืมกลิ่นกล้วยก็ไม่ได้หายไปเลย
แบล็คโกโก้เป็นไงครับ
อร่อยอ่ะ
เย็นครับ
ชอบมากผมไม่เป็นคนไม่ชอบทานหวาน
ขอลองไอ้นี่หน่อยสิ อะไรบลูฮาวายอะไรนั่นน่ะ
อ๋อได้เลย Healing Beach เดี๋ยวจัดให้ เลยครับ
Healing Beach แต่เฮียนต้องมีความชอบ ในเรื่องการทำอาหารทำร้านอะไรมากเลยนะ เพราะว่า
ใช่กินชอบ
แต่ละอย่างที่ทำนี่ก็คือจะเป็นโซนนี้หมดเลย
ใช่ อืม เอาเอาแบบไหนเอาเรื่องจริงหรือเอาความแบบสวยงาม
เอาเรื่องจริงดิ เราเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นกันอยู่แล้ว
จะมีดนตรีสดด้วยใช่ปะ
ใช่
ใช่
หมายถึงบ้านที่ปั๊มเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เกตพี่เกต
เอาไปได้นะ
ถ้าบ้านถ้าบ้านเราอ่ะ
นี่นอกจากเขาทำอาหารเก่งนะ
มีถึงขั้นดนตรีสดนี่หนักเลยนะ
เล่นกีตาร์ร้องเพลงด้วย
ใช
ผม่แอบติดตามอยู่นะ แอบส่องแอบส่อง เป็นชาวซุ่มเป็นชาวซุ่ม ไม่ได้ซุ่มผู้หญิงนะซุ่มผู้ชายด้วย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 朝れないで。
เริ่มน่ากลัวเลย
อ่าเสร็จแล้วครับ Healing Beach ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม สีมันจะคล้ายๆน้ำทะเลครับอันนี้
จะกินไปเลย รสชาติเป็นไง
อุ้ยดีมันหอมดีนะมันหอมแบบหอมฝรั่ง
เปรี้ยวๆปะ
อ่าใช่ครับมี top ด้วยน้ำฝรั่งครับเน้นความสดชื่นใช่
หอมฝรั่งแต่ว่ามันจะได้ความสดชื่นของไอตัวสีน้ำเงินเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นบลูฮาวายครับ
เออเป็นบลูฮาวายเดี๋ยวให้ยูริชิม
เป็น
อ่ะ นี่ถ้าเติมเหล้าอีกนิดนึงใช่เลยเนี่ย
เอาไหมฮะ
เฮ้ย โอ้ยอร่อย สดชื่นเลยอ่ะ
อยากให้คุณเคนช่วยฝากหน่อยสิฝากร้านฝากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้ครับยังไงก็ฝากด้วยครับเพิ่งพอดีเพิ่งเปิดยังไม่ได้โปรโมทมากครับเพราะว่า
เปิดได้มาสักเกือบเดือนแล้วใช่ไหม
ไม่ครับเปิดมาวันที่หนึ่ง
สองสามอาทิตย์เออใช่
ครึ่งเดือนครึ่งเดือน
ครึ่งเดือน
อยากให้มากันเยอะๆครับเพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นแบบใจกลางเมืองเนาะมีที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยใช่สำหรับใครที่อยากแบบมาพักผ่อนฟื้นฟูจิตใจมาชิลก็มาตรงนี้ได้เลยทำงานเหนื่อยๆก็แวะเข้ามาครับ
ใช่ อืม พนักงานออฟฟิศอย่างเงี้ยมามาพักช่วงแบบว่ามาทำงานหรือมานั่งชิลตรงเนี้ยได้เลยนะยาว
ใช่ ได้เลยครับแล้วก็ตอนเย็นฝากของเพื่อนด้วยเป็นหมูกระทะถึงเนื้อถึงตัวครับก็มาทานได้เลยครับของเขาดีจริงๆต้องมาลองครับ
ๆหมูกระทะ สำหรับวันนี้
ไปไหนวะ
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากคร
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ อย่าลืมชาวเที่ยวเตะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยและที่สำคัญนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนเพื่อนปั๊มด้วยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
โย่
โยวันนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ
โย่ เทคาเฟ่ให้หมดเลยเทเลย
ว่าไงนะคะ
โย่
โยวันนี้อยู่กับ
หมอสุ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 นัสสา
ส่งให้ด้วยอะมึง
พระเจ้าจะลงโทษอย่างหนัก
เดี๋ยวบอกประสงค์ลงโทษอย่างหนักเลยนะ
ปกติเนี่ยจะเจอป้าลัคนาใช่ป่ะอันนี้ชื่อจริงชื่อ
ป้าลัคนาป้าละป้ารัตนา
ป้ารัตนาอันเนี้ยชื่อจริงชื่อลัคนานี่คือป้าลัคนา
เรียกฉันว่าป้ารัตนา
รักเคยใช้เพื่อนถ่ายรูปให้เหมือนทาสเลยนะเขานั่งยององแล้วขนาดนั้น โอ้
นั่งอยู่อย่างนี้ หัวเราะแล้วอ่ะ
เล่นใหญ่ๆหน่อยเล่นใหญ่ๆเล่นใหญ่ๆหน่อยแล้วแขน
อุ้ยหล่อจังเลย อ่ะสิอ่ะอ่ะ ไปเรียกนางแบบมึงมาถ่ายเลยวะ เสร็จยัง
ย่ออีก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 